แก๊งยามากุจิกูมินั้นก่อตั้งโดยชายที่มีชื่อว่ายามากุจิฮารุคิชิค่ะ ก่อตั้งเมื่อปีคศหนึ่งเก้าหนึ่งห้า พวกเขาเริ่มต้นด้วยการมีสมาชิกเพียงแค่สิบกว่าคนเท่านั้นเองค่ะ ตอนนั้นยามากุจิเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของแก๊งโอชิมะกูมิอยู่ค่ะ แก๊งยามากุจิก็เลยเป็นแก๊งที่ต้องอยู่ใต้อานัตของแก๊งโอชิมะค่ะ พวกเขามีฐานที่ตั้งอยู่ที่เมืองโกเบจังหวัดเฮียวโงะหลังจากนั้น สิบ ปีค่ะ ยามากุจิโนโบร ลูกชายคนโตของยามากุจิฮารุคิชิ ก็ได้รับตำแหน่งต่อจากผู้เป็นพ่อ แล้วก็ได้ขยายอิทธิพลของแก๊งเนี่ยไปสู่วงการบันเทิงแล้วก็อีกหลายๆวงการเลยค่ะ แต่ทุกอย่างนั้นก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ พอแก๊งยามากุจิเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้น ก็เริ่มมีความขัดแย้งกับแก๊งต้นสังกัด อย่างแก๊งโอชิมะค่ะสุดท้ายก็เลยขอแยกตัวออกมายืนหยัดด้วยตัวเอง หลังจากแยกตัวมา แปด ปี ยามากุจิก็สูญเสียผู้นำของพวกเขาค่ะ เนื่องจากพวกเขาเนี่ยมีปัญหากับแก๊งทาโกะโทระ และก็ได้ผู้นำคนใหม่ที่มีชื่อว่าทาโอกะคาซุโอะ ถือว่าเป็นผู้นำรุ่นที่สามของแก๊งยามากุจิเลยค่ะ ยุคสมัยของทาโอกะนั้นแก๊งยามากุจิรุ่งโรจน์มากๆค่ะ รุ่งโรจน์จนแผ่ขยายอิทธิพลไปทั่วประเทศ แล้วก็ไปขัดขากับแก๊งอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะช่วงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดห้า ถึงปีคศหนึ่งเก้าเจ็ดแปด แก๊งยามากุจิเขาทำสงครามโอซาก้าปะทะกับแก๊งมัตสึดะรุ่นที่สองค่ะ แล้วก็ดีดตัวเองขึ้นมาเป็นแก๊งยากุซ่าเบอร์หนึ่งในประเทศญี่ปุ่นเลยค่ะ แต่หลังจากที่ทาโอกะเสียชีวิต ผู้นำรุ่นที่สี่ที่จะขึ้นมาควบคุมแก๊งคนใหม่นั้นก็คือทาเคนากะมาซาฮิสะ แต่ดูเหมือนว่าการขึ้นมาเป็นผู้นำของเขา สมาชิกแก๊งย่อยๆเนี่ยจะไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ค่ะ สุดท้ายเขาก็ถูกลอบสังหารหลังจากที่เป็นผู้นำได้เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นเองค่ะ ผู้นำคนที่ห้าของแก๊งมีชื่อว่าวาตานาเบะโยชิโนริค่ะ ยุคนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าใช้เหตุผลมากกว่าความรุนแรงเลยค่ะ แต่ก็ยังคงต้องขยายอิทธิพลออกไปเรื่อยๆ แล้วก็หลีกเลี่ยงในการที่จะต้องเผชิญหน้าหรือทำอะไรที่ผิดกฎหมายแบบตรงๆค่ะ จนกระทั่งปี สองพันห้า ค่ะวาตานาเบะโยชิโนริก็ได้ประกาศลงจากตำแหน่งนี้ และก็ได้ซึคาสะชิโนบุขึ้นมาเป็นผู้นำรุ่นที่หกแทน แก๊งยามากุจิถือว่าเป็นอาชญากรที่ร่ำรวยที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ พวกเขาได้เงินมาจากการคุมบ่อน รีดไถ อุตสาหกรรมทางเพศหรือว่าหนัง เอ วี ที่พวกเรารู้จักกันเนี่ยแหละค่ะ มีการลักลอบค้าอาวุธ ลักลอบค้ามนุษย์ แล้วก็มีการรับสินบนจากโครงการก่อสร้างและอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ บางแหล่งข้อมูลก็ยังบอกว่าได้เงินสนับสนุนลับๆจากนักการเมืองด้วยค่ะ อิทธิพลที่กว้างขวางและเม็ดเงินมหาศาลที่หลั่งไหลเข้ามาในแก๊งยามากุจิทำให้เกิดความขัดแย้งทั้งภายในแก๊งและนอกแก๊งก็มีค่ะ จนสุดท้ายบางคนก็ถูกหมายหัวจากทางการญี่ปุ่น บางคนก็ถูกหมายหัวจากคู่อริต่างแก๊ง หรือว่าสมาชิกแก๊งด้วยกันเองก็มีค่ะ แล้วก็มีหลายๆคนเลยค่ะที่ไม่สามารถอาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นได้แล้ว ต้องมาหลบซ่อนอยู่ในประเทศไทย